ชอบกระต่ายอะลูก เอาใหม่เอาใหม่เอากระต่ายให้ป๊าป๊าก่อนเลือกใหม่ลูกเสี่ยงทายใหม่ชิ
มา
เอามา
เละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยงทายก่อน เดี๋ยวก่อนลูก
เละ
อ่ะ อ่ะป๊าป๊า
เอาตัวไหน ตัวไหนก็ได้แหละที่คาบได้
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเร็วเร็วเลือกเลือกเลือก เอาตัวไหนนะ
เอาตัวนี้เหรอ
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเร็วเลือกเร็วเร็ว เอา <laughs> ของพี่ชีฟูดเขานะลูกตัวน้อยๆน่ะ
อันนั้นของน้องของพี่
โอ้โหตุ๊กตาเพียบ
เอาตัวไหนต้องไปเลือกไปเลือกค่ะ ชอบตัวไหน
เลือกอยู่เลือกอยู่เลือกอยู่กำลังเลือกอยู่ป๊าป๊า
กำลังคัดสรร
ถ้าฉัน
เลือกไปเลือกไปเลือก เอาเลือกเอาตัวไหน
เอาตัวไหน
ตัวนี้เหรอ โดนไหม โดนใจปะ อุ้ยกระต่ายดิ กระต่ายดีกว่าปะ กระต่ายมีหู กระต่ายอ่ะ โอ้มีหางด้วยมีหางเหมือนกัดด้วยโอ้ย
เอาตัวนี้เหรอลูกฮะ เอากระต่ายเหรอ โอ้ย